ประเทศไทยรวมกันเนื้อชาติไทย ร่วมจิตร่วมใจ รักไทยไว้
การ ดำเนินชีวิตค่าใช้จ่ายเงินหมุนเวียนใน ระดับล่างระดับรากหญ้าก็ขาดหายไปทำให้เศรษฐกิจโดยรวมมันมีผลเสียหายความเชื่อมั่นจากต่างประเทศไม่มีหรือมีน้อยลงการลงทุน จี ดี พี ต่างๆมันลดลงไปหมดจากตัวชี้วัดต่างๆที่ได้ ส่วนราชการต่างๆได้นำเสนอขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้น อันนี้คือเรื่องหลักที่เราจำเป็นต้องแก้ไขโดยด่วนถ้าหากว่าเราไม่แก้ไขเรื่องนี้โดยเร็วมันจะทำให้ประเทศทั้งประเทศเราจะกลายเป็น failed state ก็คือรัฐล้มเหลว
สวัสดีครับพบกับรายการเดินหน้าประเทศไทยวันนี้กับผมพัชจินการกุลนะครับต้องยอมรับว่าหนึ่งในยุทธศาสตร์สำคัญของทางคสช.หรือว่าคณะรักษาความสงบแห่งชาติคือการกระตุ้นและทำให้เศรษฐกิจของไทยนั้นฟื้นตัวได้อย่างมั่นคงอย่างที่คนไทยหลายคนนั้นหวังจะเห็นเศรษฐกิจของประเทศนี้ก้าวเติบโตได้อย่างที่เคยเป็นในหลายๆปีที่ผ่านมาซึ่งการบูรณาการการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านเศรษฐกิจทุกภาคส่วนก็มีส่วนสำคัญที่จะทำให้การเติบโตของเศรษฐกิจไทยเป็นอย่างที่ทุกคนหวังจะเห็นได้นะครับกระทรวงพาณิชย์ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานสำคัญที่จะมีส่วนในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยและวันนี้เราจะพูดคุยถึงภารกิจต่างๆของกระทรวงพาณิชย์กับทางท่านปลัดกระทรวงพาณิชย์นะครับคุณศรีรัตน์รัชตปานะครับสวัสดีครับท่านปลัดครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นคงต้องขออนุญาตถามถึงภารกิจทั้งหมดที่ทางกระทรวงพาณิชย์ได้รับมอบหมายในการจะดูแลพลิกฟื้นกระตุ้นเศรษฐกิจภายใต้การทำงานร่วมกันกับทางคสช.เป็นยังไงบ้างครับ
ภารกิจของกระทรวงพาณิชย์มีกรอบที่ครอบคลุมทั้งเศรษฐกิจการค้าในประเทศและระหว่างประเทศนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นโจทย์สำคัญของเราที่ได้รับมอบหมายให้เป็นโฟกัสเนี่ยอันแรกเลยคือเรื่องของเรื่องของค่าครองชีพของประชาชนเรื่องของเอ่อสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเกษตรกรชาวนานะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องการความเร็วในการที่จะส่งผลให้ประชาชนให้เกษตรกรได้รับประโยชน์จากตรงนี้
ครับ ครับ
เพื่อที่จะทำให้เศรษฐกิจของเรานะคะเมื่อได้รับรายได้กลับสู่มือของ ชาวนาประชาชนเนี่ยก็จะทำให้เกิดการจับจ่ายใช้สอยในเศรษฐกิจ เกิดการกระตุ้นการจ้างงานอะไรต่างๆก็เป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจให้ให้เดินหน้าเร็วขึ้นด้วยค่ะ
คล้ายๆว่ากระทรวงพาณิชย์ดูทั้งภารกิจภายในประเทศเรื่องของค่าครองชีพการผลักดันให้คนไทยสามารถจะมีรายได้ที่มั่นคงค่าใช้จ่ายไม่สูงเกินไปแล้วก็การผลักดันเศรษฐกิจต่างประเทศเรื่องการส่งออกการนำเข้าต่างๆด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเรื่องการส่งออกเป็นเรื่องสำคัญนำรายได้เข้าประเทศด้วยค่ะ
ครับ ครับทีนี้ขอมาทีละประเด็นเลยแล้วกันนะครับเรื่องของค่าครองชีพถ้าสังเกตจากตัวเลขเงินเฟ้อในแต่ละปีช่วงหลังที่ผ่านมาหลายคนกังวลกันว่าตัวเลขเงินเฟ้อมันสูงขึ้นคือค่าของเงินเราเนี่ยมันเล็กลงเล็กลงทุกปีสินค้าต่างๆราคามันก็แพงขึ้นหลายคนก็เลยกังวลว่าในยุคนี้เนี่ยการคุมราคาสินค้าต่างๆที่จะเป็นภาระค่าครองชีพของพี่น้องประชาชนกระทรวงพาณิชย์มีมาตรการยังไงในช่วงนี้บ้างครับ
คือขอเรียนเรื่องของหลักการก่อนนะคะว่า
ครับ
เรื่องของ เศรษฐกิจเสรีเนี่ยการใช้กลไกตลาดเนี่ยเป็นนโยบายใหญ่ในภาพรวม แต่ก็มีบางส่วนที่กลไกตลาดเนี่ยไม่สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่นะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะก่อให้เกิดความเอารัดเอาเปรียบหรือไม่เป็นธรรมนะคะทั้งในแง่ของผู้ผลิตและก็ผู้บริโภคผู้ผลิตที่สำคัญก็ย่อมจะเป็น
ครับ
เกษตรกรนะคะหรือว่าแม้แต่ เอส เอ็ม อี เนี่ยตรงนี้เราก็ต้องดูแลให้เกิดความสมดุลในสังคมนะคะ เรื่องของค่าครองชีพของประชาชนนั้นเนี่ยกระทรวงพาณิชย์มีส่วนที่เกี่ยวข้องที่สำคัญคือเรามีกฎหมายพระราชบัญญัติราคาสินค้าและบริการนะคะปี
ครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งให้อำนาจในการกำกับดูแลเรื่องของราคาตอนนี้มีสินค้าจำเป็นที่อยู่ในการควบคุมเนี่ยรวม สี่สิบ รายการบวกอีก สาม รายการเป็นธุรกิจบริการนะคะ
ครับ
ที่เราดูแลอย่างเข้มเข้มงวดนะคะ
เป็นรายการสินค้าที่
จำเป็น
ประชาชนต้องใช้กินใช้อยู่ในทุกๆวันของชีวิตเขาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่นอกนั้นเนี่ยสินค้าอื่นๆเราเพียงแต่ทำได้แค่การขอความร่วมมือนะคะ
แล้ว ครับ
ซึ่งที่ผ่านมาก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีจากทางผู้ประกอบการนะคะ
ครับ
โดยทั่วไปเนี่ยความรู้สึกแม้แต่ ดิฉันเองก็เราก็เป็นผู้บริโภครายหนึ่งเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะของแพงขึ้นอะไรต่างๆนะคะ เรื่องนี้เนี่ย ก็ต้องยอมรับว่าการใช้อำนาจทางกฎหมายเนี่ยก็คุมได้แค่บางส่วนนะคะแต่ว่าเรามีหน้าที่ที่สำคัญคือไม่ให้เกิดการเอารัดเอาเปรียบหรือตั้งราคาที่สูงสูงเกินเกินเกินเหตุ
เกินความจำเป็นครับ
นะคะเกินเหตุตรงนี้แต่ว่ามันก็เราก็ต้องพึ่งกลไกตลาดด้วยถ้าตั้งราคาสูงผู้บริโภคไม่อยากซื้อแน่นอนผู้ผู้ขายก็ย่อมต้องลดราคาลงเกิดการแข่งขันนะคะ
ครับ ครับ แต่ถ้าเกิดตั้งราคาต่ำไปผู้ประกอบการบางรายก็อาจจะอยู่ไม่ได้
ต่ำไปก็ก็อาจจะอยู่ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ต้องมีความสมดุลซึ่งทั้งในแง่ผู้ประกอบการเองก็ต้องคำนึง
ต้องหาตรงกลางให้สมดุล และกระทรวงพาณิชย์ก็ต้องดูแลผู้ประกอบการเหมือนกัน
กระทรวงพาณิชย์ก็ต้องดูแลทางฝ่ายผู้บริโภคเอาเป็นสำคัญคือผู้บริโภคก่อน
ครับ ครับ
นะคะส่วนผู้ประกอบการเราก็ต้องคำนึงถึงความอยู่รอดของเขาด้วยนะคะ
ครับ
อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยนอกจากเครื่องมือตามกฎหมายแล้วเนี่ยเรามีมาตรการที่เข้าไปช่วย เรื่องของการบรรเทาความเดือดร้อนเรื่องค่าครองชีพนะคะอย่างเช่นเรื่องของการขอความร่วมมือในการคุมราคา อาหารนะคะที่เป็นการขายในร้านทั่วไปเนี่ยก็อยู่ในระดับ สามสิบถึงสามสิบห้า บาทนะคะ
ฮะ
แล้วก็ตอนนี้ที่สำคัญคือไปรับได้รับความร่วมมือจาก Modern Trade นะคะที่จะขอให้คุมราคาที่ฟู้ดคอร์ทเนี่ยให้อยู่ในระดับสัก สี่สิบห้า นะคะ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้าบาทไม่ให้เกินนั้น
คือไม่ให้เกินนั้น แล้วคือทุกทุกรายก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีใช่ไหมครับ
ให้ความร่วมมือกำลัง
อันนี้คือทั่วประเทศเลย
กำลังจะเริ่มนะ
แสดงว่าต่อไปนี้ประชาชนหวังจะไปฝากท้องในฟู้ดคอร์ทของพวกค้าปลีกรายใหญ่ๆทั่วประเทศนี่ก็ราคาก็น่าจะสบายกระเป๋าพอสมควรไม่หนักเกินไป
ก็น่าจะอยู่ในระดับที่ ไม่สูงเกินไปนะคะ
ครับ เรื่องของครับ
แต่ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องของต้นทุนด้วยนะคะ อย่างเช่นเรื่องอาหารเนี่ยก็ตามฤดูกาล
อืม
วัตถุดิบบางอย่างก็อาจจะมีราคาสูงเพราะว่าอาจจะมีฝนตกมากหรือขาดเรื่องของ ฤดูแล้งอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้เราก็ต้องคำนึงด้วยนะคะก็ต้องยอมรับ
ครับ
แต่โดยทั่วไปนั้นเนี่ยมีสินค้าอย่างอื่นอย่างเช่นเรื่องของเสื้อผ้านะคะ ผู้หญิงนี่จะรู้สึกเสื้อผ้าทำไมแพงอย่างเงี้ยนะคะแต่เราก็มีทางเลือกเยอะมากในตลาด
ครับ
จะไปเลือกคุณภาพระดับไหนนะคะสิ่งเหล่านี้ก็คือการแข่งขันก็มีความสำคัญแต่ต้องเป็นการแข่งขันที่เป็นธรรม
ครับ
อันนี้ก็เป็นหน้าที่เราเราก็จะมีกฎหมายเรื่องของพระราชบัญญัติว่าด้วยการแข่งขันด้วยค่ะ
ครับผมเองก็เป็นหนึ่งในแฟนคลับของธงฟ้าโครงการธงฟ้าแล้วก็เชื่อว่าประชาชนพี่น้องที่ดูอยู่หลายท่านก็ชอบที่จะไปงานมหกรรมธงฟ้าคอยติดตามว่าจะไปที่ไหนอย่างไรบ้างเพราะว่าจะได้ไปคอยซื้อสินค้าราคาไม่แพงแล้วก็คุณภาพดีทีนี้โครงการธงฟ้าในช่วงนี้ครับจะมีการขยายออกไปแค่ไหนยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ เราทำอย่าง มีแผนงานนะคะที่จะทำทั้งประเทศนะคะทั้งที่ส่วนกลางนะคะที่เราจะจัดในช่วงเดือนสิงหาคมก็เป็นช่วงวันเดือนเกิดของกระทรวงพาณิชย์พอดีนะคะจัดใหญ่รวมทั้งเอาสินค้าชุมชนเข้ามา
ครับ อืม ครับ
ประกบด้วยนะคะแล้วก็จริงๆแล้วเราก็ทำตลอดเวลาอย่างต่อเนื่องลงไปถึงระดับของอำเภอทีเดียวนะคะ ในหลายจังหวัดเพราะฉะนั้นเราก็
ครับ
ต้องการที่จะให้ประชาชนเนี่ยนะคะโดยทั่วไปที่มีรายได้ไม่สูงเนี่ยสามารถที่จะซื้อสินค้าที่จำเป็นต่อการครองชีพในราคาที่ค่อนข้างจะต่ำกว่าปกตินะคะประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำนองนั้น สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อ๋อแสดงว่างานธงฟ้ามหกรรมธงฟ้าเนี่ยจะมีลงไปลึกระดับอำเภอคือ
ใช่ค่ะไปจัดในระดับอำเภอในภูมิภาคในจังหวัด
มีกว้างขึ้น ลึกขึ้นและจะถี่ขึ้นด้วยไหมครับ
ใช่ค่ะตรงนี้ก็จะทำมากขึ้นทำให้ให้มั่นใจเรื่องของคุณภาพด้วยนะคะ
ครับทีนี้เรื่องของราคาสินค้าทางกระทรวงพาณิชย์ก็บอกว่าท่านคงพยายามที่จะคอยคุมราคาสินค้าให้อยู่ในความเป็นธรรมสำหรับทุกฝ่ายอย่างเต็มที่นะครับแต่ก็มีประชาชนบางคนบอกว่าราคาสินค้าอาจจะไม่ได้สูงเกินไปแต่หาซื้อสินค้าไม่ค่อยได้บางทีขาดตลาด
ตรงนี้ ตรงนี้เราต้องป้องกันไม่ให้เกิดนะคะแล้วเราก็ได้สำรวจ
ครับ
ตลาดตลอดเวลา ลงไปถึงเราดูแลลงไปถึงระดับต้นน้ำนะคะโรงงานผู้ผลิตกลางน้ำปลายน้ำนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องขาดแคลนเนี่ยเรารับประกันตอนนี้ว่าไม่มีการขาดแคลนนะคะของสินค้าในท้องตลาดค่ะ
ครับ ทางผู้ผลิตสินค้าก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
ดียิ่งค่ะ
ของขาดก็เติมตลอดเหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
และทีนี้ในแง่ของนอกจากค่าครองชีพสำหรับผู้บริโภคทั่วไปแล้วเนี่ยนะครับกระทรวงพาณิชย์ยังมีภารกิจสำคัญก็คือการพัฒนาขีดความสามารถในด้านการแข่งขันของผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นธุรกิจรายเล็กรายกลางรายใหญ่ของประเทศเนี่ยให้แข่งกับนานาชาติได้ทีนี้ในแง่ของธุรกิจที่กระทรวงพาณิชย์อยากจะพัฒนาสนับสนุนส่งเสริมเนี่ยอันนี้มีนโยบายหรือมีแนวทางยังไงบ้างครับ
เราก็มองเข้าสู่การทำงานในมิติใหม่ของกระทรวงด้วยนะคะเพราะเราเข้าสู่เศรษฐกิจยุคใหม่ที่มีความเปลี่ยนแปลงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีสูงการทำธุรกิจต่างๆมีวิธีการก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะคะแล้วก็มีเรื่องของ
ครับ
supply chain ต่างๆเพราะฉะนั้นถ้ามองภาพรวมตอนนี้เนี่ยจะแบ่งเป็นสองส่วนค่ะ
ครับ
คือส่วนที่เป็น สินค้านะคะกับส่วนที่เป็นบริการ ในด้านสินค้านั้นเนี่ยเราก็แน่นอน อยากที่จะให้ประเทศไทยซึ่งมีฐานการอุตสาหกรรมเนี่ยค่อนข้างจะกว้างหลากหลายกว่าหลายประเทศในอาเซียนเนี่ยนะจริงๆแล้วเป็นผู้นำในอาเซียนทีเดียวเรื่องของการผลิต
กว้างมาก ครับ
manufacturing เราเน้นเรื่องของการที่จะพัฒนายกระดับสินค้าของเราเนี่ยให้มีคุณภาพที่เป็นสากลเพื่อให้สามารถแข่งขันได้อย่างยั่งยืน
ครับ
ทั้งในตลาดในประเทศและตลาดต่างประเทศ
ก็คือจะเปิดตลาดต่างประเทศให้กว้างขึ้นด้วยขยายไปเรื่อยๆ
แน่นอนค่ะ
ครับ
แต่ที่สำคัญเราต้องไม่ลืมตลาดในประเทศซึ่งเป็นตลาด ที่ใหญ่นะคะในอาเซียนและมีกำลังซื้อค่อนข้างสูง
ครับ
หกสิบเจ็ดล้านคน เพราะฉะนั้นต้องมองตัวเองด้วยว่าตรงนี้เราเป็นหนึ่งในอาเซียนเป็นตลาดอาเซียน
ครับ
การแข่งขันในตลาดของเราย่อมจะมีคู่แข่งจากข้างนอกเข้ามามากเพราะฉะนั้นอยู่ที่เราต้องขวนขวายพัฒนาตัวเองนะคะให้สามารถ ยึดครองตลาดได้นะ
ครับ
แล้วเราจะดูแลด้วยเรื่องของการพัฒนามาตรฐานนะคะเพราะว่าประเทศไทยเองเนี่ยถ้ามาตรฐานเนี่ย อ่อนเนี่ย การแข่งขันในประเทศก็จะลำบากเพราะคู่แข่งเข้ามาเนี่ยมีสินค้าคุณภาพดีขึ้นนะคะ
ครับ ครับ
กับการที่เราส่งออกเนี่ยตอนนี้เราประสบปัญหาที่ตลาดใหญ่ๆมีมาตรฐานเข้มข้นสูงเนี่ย
ครับ
หลายบริษัทหรือผู้ส่งออกหลายรายส่วนใหญ่จะเป็น เอส เอ็ม อี เนี่ยจะทำไม่ได้
อืมครับ
จะเหลือแต่รายใหญ่ๆที่เข้มแข็งก็ยังเดินหน้าได้นะคะตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องย่อมโฟกัสตรง เอส เอ็ม อี ที่อยากจะให้พัฒนา
อืม
ให้ได้มาตรฐานในระดับที่ยอมรับได้นะคะในระดับสากล
อันนี้หมายรวมถึงบริการด้วยนอกจากสินค้า
หมายรวมถึงบริการด้วยนะคะเรื่องธุรกิจบริการเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหม่สำหรับประเทศไทย
ครับ
แต่ร้อยละประมาณร้อยละ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะร้อยละห้าสิบเอ็ดเนี่ย ทำนำรายได้เนี่ยนะคะ เป็นส่วนที่สำคัญของ จี ดี พี จี ดี พี ของชาติเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยกระทรวงพาณิชย์ก็มีความตั้งใจมีความมุ่งมั่น
ครับ ครับ
ที่จะช่วยพัฒนานะคะ
ครับ
เรื่องของธุรกิจบริการจากพื้นฐานขึ้นไปเลย
ครับ ครับผมขออนุญาตทิ้งท้ายนิดนึงประเด็นที่หลายคนก็เฝ้าคอยติดตามอยู่คือเรื่องของแนวทางการระบายข้าวในสต็อกของรัฐที่ยังค้างอยู่ในขณะนี้ทางกระทรวงพาณิชย์ต้องเอ่อรอการนำเสนอแผนทั้งหมดให้กับทางคสช.ยังไงบ้างครับเรื่องนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะจริงๆเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะก็คือเอ่อเรามีข้าวอยู่ในสต็อกของรัฐบาลนะคะแล้วก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวพันกับ การค้านะคะระหว่างประเทศด้วย
ครับ
รวมทั้ง ข้าวที่ มีความต้องการซื้อภายในประเทศ ก็เราเองก็อยู่ในช่วงของการประชุมปรึกษาหารือนะคะแล้วก็ ดิฉันคิดว่าในเร็วๆนี้เนี่ยคงจะชัดเจนขึ้นนะคะที่ทางคสช.คงจะได้มอบนโยบายว่าเราจะดำเนินการอย่างไรแต่ว่าที่สำคัญคือเน้นว่า
ครับ ครับ
จะต้องไม่ทำให้เกิดอุปสรรคหรือปัญหาอะไรนะคะทำให้เกิดความราบรื่นทำให้เกิดความเชื่อมั่นนะคะว่าเศรษฐกิจของเราเนี่ย เป็นเศรษฐกิจที่ เสรีแล้วก็เรามีความ
มีความเป็นธรรมโปร่งใส
มีความเป็นธรรมและโปร่งใส
ครับ
อันนี้คือเรื่องสำคัญมากนะคะเรื่องของความเชื่อมั่น
ครับ แผนทั้งหมดของกระทรวงพาณิชย์คาดว่าจะเสนอให้กับทางคสช.ได้ประมาณช่วงกรอบระยะเวลาเท่าไหร่นับจาก
ก็ในวันสองวันนี้ค่ะ
อ๋อ
นะคะก็อยู่ในช่วงที่เรากำลังจะสรุปนะคะที่จะนำเสนอโดยเร็วค่ะ
ครับ ครับได้เห็นภาพรวมของทางภารกิจกระทรวงพาณิชย์วันนี้ต้องขอบคุณท่านปลัดมากนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ท่านผู้ชมครับอย่างที่ผมได้เกริ่นไปตั้งแต่ตอนต้นกระทรวงพาณิชย์ถือว่าเป็นหนึ่งหน่วยงานสำคัญที่จะร่วมกันกับทุกภาคส่วนที่จะช่วยผลักดันกระตุ้นให้เศรษฐกิจของประเทศนั้นแข็งแรงเติบโตต่อไปได้โดยที่คสช.เองก็มุ่งหวังอยากจะเห็นประชาชนคนไทยมีความสุขและก็เห็นสังคมไทยนั้นกลับคืนสู่ความสันติและก็คนไทยรักกันเศรษฐกิจต่างๆแข็งแรงได้อย่างที่เคยเป็นที่ผ่านๆมานะครับนั่นคือทั้งหมดของรายการเดินหน้าประเทศไทยในวันนี้พบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ